ดราม่าโรแมนติกเจ็บแค้นแต่อ่อนแอ เรื่องย่อขวัญหญิงสาวที่เคยทุ่มเทความรักให้เอกสุดหัวใจ แต่เขากลับทำลายมันด้วยการทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่าขวัญพยายามให้โอกาสเขาหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่าผู้ชายแบบนี้ไม่มีค่าพอให้เธอเสียเวลาชีวิตอีกต่อไป เมื่อขวัญตัดสินใจเดินจากไป พร้อมกับหัวใจที่บอบช้ำ เอกกลับเพิ่งตระหนักว่าเธอคือผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเขา และเขาต้องการได้เธอกลับมา แต่ขวัญไม่ใช่ผู้หญิงของคนเดิมที่รอให้เขากลับมาเหยียบย่ำเอี้ยวเอกจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่าคนที่เขาเคยมองข้าม กลายเป็นคนที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึงอีกต่อไป และขวัญจะสามารถก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับไปหาอดีตที่ทำร้ายเธอได้หรือไม่ จุดจบของความอดทน เริ่มฉากที่ขวัญยืนมองเอกกับผู้หญิงอีกคนในร้านอาหารสุดหรูทั้งที่เขาเคยบอกว่าไปทำงาน นี่ร้านของคุณ เสียงสั่นแต่พยายามกั้นตา เอกสะดุ้งสุดตัวรีบลุกขึ้น ขวัญคือมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ฟังฉันก่อน ขวัญไม่ใช่อย่างที่คิด เอกนี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ฉันขอโทษ พอเถอะฉันเหนื่อย เหนื่อยกับการคนที่ถูกโกหกตลอดเวลา เธอหันหลังเดินออกจากร้าน โดยไม่แม้แต่จะรอให้เขาอธิบายอีก เอกได้แต่มองตามเธอไป โดยไม่รู้ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เธอจะยอมทางที่ไม่มีเขาขวัญเดินออกจากร้านอาหารด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ครั้งนี้ไม่มีน้ำตาอีกแล้ว เธอผ่านเรื่องแบบนี้มาหลายครั้ง และวันนี้คือวันสุดท้ายที่เธอจะยอมให้ตัวเองเป็นผู้หญิงโง่ ที่รอให้เขากลับมาเปลี่ยนแปลงเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเอกขวัญมองชื่อบนหน้าจอและกดปิดเครื่องทันที เธอไม่อยากฟังคำโกหกของเขาอีกแล้ว บ้านของขวัญคืนนั้น ขวัญนั่งเงียบเรียบอยู่ในห้องนอนใจเธอสับสน แต่เธอรู้ว่าเธอควรตัดสินใจอย่างไร ในขณะที่กำลังคิดเสียงเขาปลุดังขึ้น เพื่อนสนิทของขวัญ มิน เดินเข้ามาพร้อมสายตาเป็นห่วง ฉันเห็นรูปที่คนในกลุ่มส่งมาแล้วเธอโอเคไหม โอเคสิ ยิ้มบางแต่แววตาว่างเปล่า มิน เธอจะบอกฉันว่าเธอไม่เจ็บหรอ มิน ฉันเจ็บมาเยอะแล้ว และตอนนี้ฉันแค่รู้สึกโล่งใจ ใช่ โล่งใจที่ฉันไม่ต้องเสียเวลาให้ผู้ชายแบบนั้นอีกแล้ว เธอพูดจบพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูแข็งแกร่งขึ้น แม้ภายในยังมีบาดแผลแต่เธอตั้งใจแล้วว่าชีวิตของเธอจะไม่จมอยู่กับความเสียใจอีกต่อไป ตอนที่3 เมื่อเขากลายเป็นคนไร้ค่า วันต่อมาบริษัทของขวัญ ขวัญเป็นหัวหน้าแผนการตลาดของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เธอเป็นคนเก่งและฉลาด แต่เพราะความรักทำให้เธอเคยอ่อนแอ วันนี้เธอจะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งกว่านั้น ในขณะที่เธอนั่งประชุมอยู่ โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง เป็นข้อความจากเอก ขวัญ เราคุยกันหน่อยได้ไหม ฉันอยากอธิบาย ขวัญอ่านข้อความนั้นโดยไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เธอกดลบมันทิ้งไป เหมือนไม่เคยมีมันมาก่อน แต่แล้วเธอก็ได้รับข่าวบางอย่างที่ทำให้เธอแทบหัวเราะ เอกกำลังถูกทิ้ง แฟนใหม่ของเขาที่นั่งอยู่ตรงข้ามเธอเมื่อวานกลับไปหาคนรักเก่าของตัวเอง และไม่เพียงแค่นั้น เอกกำลังมีปัญหาทางการเงิน เพราะเขาใช้เงินไปกับผู้หญิงคนนั้นจนหมดขวัญมองข่าวนั้นแล้วหัวเราะเบาๆผู้ชายที่เคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่ากำลังล้มเหลวน่าสมเพชจริง ตอนที่สี่กลับมาเพื่ออะไร คืนนั้นคอนโดของขวัญเสียงออดหน้าห้องดังขึ้น เธอเดินไปเปิดประตูและเจอเอกยืนอยู่ตรงหน้า เอกขวัญ ฉันขอโทษ ขอโทษ แล้วไงต่อ ฉันทำผิด ฉันเธอทนคนเดียวที่อยู่ข้างฉันมาตลอด ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ ขวัญมองหน้าเขาความรู้สึกที่เคยมี ไม่มีอีกแล้ว เอก ฉันเคยรักคุณมาก ฉันเคยว่าฉันขาดคุณไม่ได้ ขวัญ ฉันขอโอกาส แต่ตอนนี้ฉันขาดคุณได้แล้ว และฉันก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตอีก เธอปิดประตูลงต่อหน้าเขาอย่างไม่ลังเล ทิ้งให้เอกยืนอยู่ตรงนั้น รู้ซึ้งถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไปตลอดกาลชายแบบนี้อย่าได้เจออีกเลย เอกยืนมองประตูที่ปิดใส่หน้าเขา หัวใจเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เป็นเพราะความกลัว กลัวว่าขวัญจะไม่กลับมาหาเขาอีกแล้วจริงๆ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และพยายามโทรหาขวัญ แต่เธอไม่รับสาย มันเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งจริง ๆ และครั้งนี้มันเจ็บกว่าทุกครั้ง คืนนั้นห้องพักของเอกเอกนั่งนิ่งอยู่ในห้อง โทรศัพท์ของเขายังคงเงียบสนิท ไม่มีข้อความ ไม่มีสายเรียกเข้าเหมือนเคย ขวัญเคยเป็นคนที่โทรหาเขาตลอด ไม่ว่าเขาจะทำผิดแค่ไหน เธอก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้เธอไปแล้วจริง ๆ เขาหยิบขวดเหล้าขึ้นมารินใส่แก้ว มือของเขาสั่นเล็กน้อย ขวัญ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เขาไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเธอจะเข้มแข็งพอที่จะเดินจากเขาไป และปล่อยให้เขาจมอยู่กับความผิดพลาดของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็น ผู้หญิงเขาคบซ้อนกับขวัญน้ำหวาน เอก ฉันขอยืมเงินหน่อยสิ ตอนนี้ฉันมีปัญหานิดหน่อย น้ำหวาน เธอเลิกกับฉันไปแล้ว ไม่ใช่หรอ น้ำหวาน โอ้เอก แค่นี้ทำเป็นเคือง ฉันยังเห็นว่าเรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ เพื่อน หรือเห็นฉันเป็นตู้ ATM น้ำหวานเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเย็นชาน้ำหวาน ก็แล้วแต่เธอจะคิดสิ แต่ถ้าไม่มีเงินให้ก็ไม่ต้องโทรมาอีก แล้วสายก็ตัดไป เอกเหยียดยิ้ม รู้สึกตัวเองน่าสมเพชขึ้นมาทันที เขาเสียขวัญไป และผู้หญิงที่เขาเลือกกลับไม่เห็นค่าเขาเลย ตอนที่6เมื่อไม่มีเธอฉันก็ไม่มีอะไรเลย เช้ารุ่งขึ้น เอกไปทำงานตามปกติแต่หัวใจของเขาไม่ปกติอีกต่อไป เพื่อนร่วมงานที่เคยเข้ามาพูดคุยกับเขาเริ่มตีตัวออกห่าง เพราะข่าวที่เขานอกใจขวัญลือกันทั่วออฟฟิศเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเขาเดินเข้ามาและพูดตรงเพื่อน เอกขวัญเธอดีเกินไปสำหรับนาย ฉันรู้แล้ว เพื่อน แต่โชคร้ายที่นายรู้มันเช้าไป เอกได้แต่เงียบ ระหว่างที่เขานั่งเหม่อลอย จู่หัวหน้าใหญ่ก็เรียกเขาไปพบ หัวหน้า เอกฉันได้ยินข่าวเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของนาย ฉันหวังว่านายจะจัดการกับมันได้นะ ครับ ผมขอโทษที่ทำให้บริษัทเสียชื่อเสียง ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียง ผลงานของนายช่วงนี้ก็แย่ลงมาก นายควรโฟกัสกับงานได้แล้ว เอกพยักหน้า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกังวล เขารู้ดีว่าถ้าเขายังเป็นแบบนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็ว เขาอาจจะเสียงานไปอีกอย่าง ตอนที่7อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ เย็นวันนั้น หน้าออฟฟิศของขวัญ เอกตัดสินใจไปดักรอขวัญที่หน้าออฟฟิศของเธอ เมื่อเห็นเธอเดินออกมา เขารีบเข้าไปขวางหน้าเธอ เอก นายมาทำอะไร ขวัญขอโอกาสให้ฉันได้ไหม ขวัญมองหน้าเขา สีหน้าเธอไม่ได้มีความรู้สึกอะไรอีกแล้ว โอกาส เอก ฉันเคยให้โอกาสนายมาเป็น10 ครั้งแล้ว ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ ขวัญฉันขาดเธอไม่ได้ ขวัญหัวเราะเบาวันคุณเอกนายขาดฉันไม่ได้ หรือนายแค่ไม่อยากอยู่คนเดียว เอกอ้าปากจะเถียง แต่พูดอะไรไม่ออก เพราะมันเป็นเรื่องจริงขวัญ นายไม่ได้รักฉัน นายแค่เสียศูนย์เพราะไม่มีฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เธอพูดจบก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งให้เอกยืนมองตามด้วยหัวใจที่แตกสลาย ตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม่มีเธอแล้ว เขาก็ไม่มีอะไรเลย พิสูจน์ตัวเองให้เธอเห็น หลังจากที่ขวัญปฏิเสธเขาไป เอกก็กลับไปคิดทบทวนถึงสิ่งที่เขาทำพลาดไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเคยเป็นคนรักที่ดีให้เธอไหม ไม่เลย เขาเคยซื่อสัตย์กับเธอหรือเปล่า ไม่เลย เขาเคยให้ความสำคัญกับเธออย่างที่เธอให้เขาไหม ก็ไม่อีกเช่นกัน และตอนนี้เขาเสียเธอไปแล้ว แต่เขาจะไม่ยอมให้มันจบลงแบบนี้ วันแรกของการเปลี่ยนแปลง เอกเริ่มจากการตัดขาดกับชีวิตเดิม เขาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และลบทุกช่องทางที่เคยติดต่อกับน้ำหวานหรือผู้หญิงคนอื่นออกจากชีวิต เขาอยากให้ขวัญรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไป แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ ในชั่วข้ามคืน เขาตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่เคยทำงานอยู่เพื่อเริ่มต้นใหม่ ในที่ที่ไม่มีใครมองว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายเจ้าชู้ที่ทำร้ายผู้หญิงดีคนหนึ่ง เขาไปสมัครงานที่บริษัทใหม่ ตำแหน่งที่ต่ำกว่าที่เคยเป็น แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์ตัวเอง การช่วยเหลือที่ไม่ต้องการสิ่งอิงตอบแทน เอกรู้ว่าขวัญเป็นคนที่ชอบทำงานเพื่อจะช่วยเหลือสังคม เธอมักจะเป็นจิตอาสา และทำโครงการเพื่อเด็กเล็กที่ขาดโอกาสอยู่เสมอ เขาแอบติดตามโครงการของเธอและตัดสินใจเข้าร่วมเป็นจิตอาสาด้วย แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นั่น วันหนึ่งขวัญไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อจัดกิจกรรม เธอไม่รู้เลยว่าเอกก็มาที่นี่เหมือนกัน แต่ไม่ได้เข้าไปหาเธอโดยตรง เขาตั้งใจทำงานเงียบช่วยคนของ ดูแลเด็กเก่งและพยายามทำในสิ่งที่ดี โดยไม่ต้องให้เธอเห็น แต่สุดท้ายขวัญก็สังเกตเห็นเขาเธอเดินเข้ามาหาเอกด้วยสีหน้าสับสน เอก นายมาทำอะไรที่นี่ เอกมาทำในสิ่งที่คนทำมาตั้งนานแล้ว แล้วนายคิดว่าฉันจะเชื่อไหมว่านายเปลี่ยนไปแล้ว เอกถอนหายใจ เขารู้ว่าการทำดีแค่ไม่กี่ครั้ง มันไม่พอจะลบล้างสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป เอก ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่เชื่อ ฉันก็จะทำต่อไป แม้ว่าเธอจะอยู่ตรงนี้หรือไม่อยู่ก็ตาม ขวัญเงียบ เธอไม่รู้ว่าตัวเองควรรู้สึกยังไง เขากำลังทำดีเพราะอยากให้เธอเห็น หรือเขาทำดีเพราะเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆกันแน่ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา เอกไม่เลิกทำงานจิตอาสา และไม่ใช่แค่ทำเพื่อให้ขวัญเห็น เขาเริ่มรู้สึกถึงคุณค่าของการช่วยเหลือคนอื่น เขาเลิกเที่ยวกลางคืน เลิกใช้ชีวิตไร้สาระ เขากลับไปตั้งทำงานเก็บเงินและดูแลตัวเองอย่างที่ควรจะทำ เขาไม่เร่งรัดขวัญอีกต่อไป เขาแค่หวังว่าสักวันหนึ่ง เธอจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ตอนต่อไปควรจะเริ่มเปิดใจให้เอกอีกครั้ง หรือจะมีใครคนใหม่เข้ามาแทนที่ เมื่อมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตเธอ ในขณะที่เอกกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง และพิสูจน์ให้ขวัญเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ชายคนเดิมอีกต่อไป จูลก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นข้างกายเธอ ผู้ชายคนนั้นชื่อพัท เขาเป็นชายหนุ่มที่ดูอบอุ่นใจดี และมีชีวิตที่มั่นคงแตกต่างจากเอกอย่างสิ้นเชิงพัดเป็นเจ้าของบริษัทสตาร์ทอัพเกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เขาสนใจโครงการช่วยเหลือเด็กกำพร้าเหมือนขวัญ และทั้งสองคนเริ่มทำงานร่วมกันบ่อยขึ้น เอกสังเกตเห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ เขาเห็นรอยยิ้มของขวัญเวลาที่อยู่กับพัด รอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นจากเธอมานานแล้ว หัวใจของเขาเจ็บแปลบ หรือว่าสุดท้ายแล้วฉันจะมาช้าเกินไป การเผชิญหน้าระหว่างเอกกับพัด วันหนึ่ง ในระหว่างที่เอกกำลังช่วยงานจิตอาสาขวัญและพัดเดินเข้ามาด้วยกัน พวกเขาดูเข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ พัดเป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์และเป็นสุภาพบุรุษ ขวัญดูสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เขา ซึ่งมันทำให้เอกอดรู้สึกไม่ได้ว่าตัวเองกำลังถูกแทนที่ และในสุดเอกกับพัดก็ได้เผชิญนั่น คุณคือเอกใช่ไหม ใช่ ผมเอง ผมได้ยินเรื่องของคุณมาบาง ขวัญเล่าให้ฟัง งั้นหรอ ผมดีใจนะ ที่เห็นคุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนเราทุกคนมีโอกาสแก้ไขอดีตได้เสมอ เอกเงียบไปเขาสัมผัสได้ว่า พัดไม่ได้พูดจากทาง แต่คำพูดของเขากลับทำให้เอกยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่คนที่เดินตามหลังขวัญไปเรื่อย โดยไม่มีจุดหมาย แต่ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าบางครั้งการกลับไปหาสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด อาจจะไม่ได้ทำให้เรามีโอกาสเสมอไป เอกกำมือแน่นคำพูดของพัดทนไม่ใช่การดูถูก แต่มันเป็นความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ ขวัญเดินเข้ามาขัดจังหวะ ทั้งสองหยุดพูดและหันไปมองเธอ มีอะไรกันหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับ แค่พูดคุยกันเล็กน้อย ขวัญมองไปที่เอก และเธอก็เห็นว่าแววตาของเขาเปลี่ยนไป เขาดูเจ็บปวด แต่ก็มีบางอย่างในแววตานั้นที่เปลี่ยนไป เอกจะถอยหรือจะเดินหน้าต่อเอกเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะอยากเป็นคนที่ดีขึ้น หรือฉันทำบทนี้เพียงเพราะอยากได้ขวัญกลับมา เขาต้องเลือกแล้ว เขาจะสู้เพื่อลมหายใจสุดท้ายของความรัก หรือเขาควรปล่อยมือจากขวัญและยอมรับความจริง จากลาที่ไม่มีคำสัญญา เอกยืนมองขวัญจากระยะไกล เธอยังคงเป็นผู้หญิงคนเดิม คนที่เขาเคยรัก แต่กลับทำให้เจ็บปวดมากที่สุด เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองมาพักใหญ่แล้ว แต่ทุกครั้งที่เห็นขวัญอยู่ข้างพัด เขาก็รู้ดีว่าตัวเองอาจมาช้าเกินไปคืนนี้ เขาต้องตัดสินใจแล้ว คืนสุดท้ายก่อนจากลา เอกเดินไปหาขวัญที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่ที่พวกเคยช่วยกันทำงานจิตอาสาขวัญดูแปลกใจที่เห็นเขา แต่ก็ไม่ได้หลบหนีเหมือนเมื่อก่อน ขวัญมีอะไรหรือเปล่าเอก ฉันแค่อยากบอกลา ขวัญนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถามเสียงเบาขวัญ นายจะไปไหน เอกถอนหายใจ เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันต้องกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆ ขอบคุณนะขวัญ ขอบคุณที่เคยรักฉัน และขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักที่แท้จริงมันควรเป็นยังไง ขวัญเงียบไปพักใหญ่คำพูดของเอกเหมือนเป็นการตัดขาดทุกอย่างระหว่างพวกเขา ขวัญ นายเปลี่ยนไปแล้วจริง ฉันไม่รู้หรอกว่าตัวเองดีพอหรือยัง แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากเป็นผู้ชายแบบเดิมอีกแล้ว ขวัญมองเข้าไปดวงตาของเขา และเธอสัมผัสได้ถึงความจริงใจขวัญ แล้วนายจะกลับมาอีกไหม เอกยิ้มบางๆ ก่อนจะตอบ ไม่รู้สิ บางทีเราอาจเจอกันในเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ หรือบางทีเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลย ขวัญเม้มปากแน่นหัวใจของเธอบีบรัดแปลกๆนะ เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่จู่ก็รู้สึกเหมือนจะสูญเสียบางอย่างไปตลอดกาล การเริ่มต้นเอกออกเดินทางไปยังจังหวัดอื่นรับงานใหม่ ที่เงียบสงบและใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป เขาตัดสินใจทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะหวังให้ขวัญกลับมาแล้วเขาทำเพื่อตัวเอง บางครั้งการรักใครสักคนไม่ได้หมายความว่าเราต้องครอบครองเขาเสมอไป แต่หมายถึงการยอมปล่อยมือ เมื่อรู้ว่าเขาจะมีความสุขกว่า อ่านพบกันอีกครั้งที่ไม่คาดคิด หลายเดือนผ่านไป ขวัญเดินทอดน่องอยู่บนดอยสุเทพ สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของเธอ บรรยากาศเงียบสงบ และเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาไหว้พระและชมวิวเมืองเชียงใหม่ เธอมาที่นี่เพื่อพักใจและเพื่อทบทวนชีวิตตัวเอง หลังจากที่เอกจากไป ควรยอมรับว่าแม้เวลาจะผ่านไป เธอยังคงคิดถึงเขาเป็นบางครั้งเอกจะเป็นยังไงบ้างนะ เธอไม่ได้ถามหาเขาจากใคร และก็ไม่กล้าติดต่อกลับไป เพราะคิดว่าเขาน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว แต่ในจังหวะที่กำลังเดินผ่านร้านกาแฟเล็กๆบนดอย สายตาของเธอก็สะดุดกับใครบางคนที่คุ้นเคยผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่ที่โต๊ะริมระเบียงดื่มกาแฟพางมองวิวเมืองเชียงใหม่ที่ไกลสุดลูกหูลูกตา เขาดูสงบสุขุม และเป็นตัวของตัวเองมากกว่าที่เธอเคยเห็นขวัญรู้ได้ทันทีว่านั่นคือเอก ความรู้สึกที่ย้อนกลับมา หัวใจของขวัญเต้นแรง เธอไม่รู้ว่าคนเข้าไปหาเขาหรือไม่ แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งตรงข้ามเอก เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาสะอาดสะอ้าน ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์และเธอกำลังยิ้มให้เอกอย่างอบอุ่น พวกเขาคุยกันโดยสีหน้าที่ดูสนิทสนมราวกับว่ามีความหมายบางอย่างต่อกัน ขวัญยืนนิ่งรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบหัวใจเธอเบา เขามีคนใหม่แล้วหรือ เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป หัวใจของเธอเหมือนกำลังสับสนระหว่างความยินดีที่เฮกดูมีความสุข และความเจ็บปวดที่เธอเองก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เธอพยายามปลอบตัวเองว่า เธอเลือกจะปล่อยเขาไปเอง แต่ทำไมมันถึงรู้สึกเจ็บแบบนี้ เอกเห็นควันหรือไม่ ทั้งสองคนจ้องมองกันอย่างตกตะลึง ไม่มีใครพูดอะไร ขวัญแน่ใจว่าเธอเห็นถูกไหม แต่แววตาของเอกมันดูเหมือนเขาก็รู้สึกบางอย่าง แต่เขาจะพูดอะไรไหม หรือขวัญจะเป็นฝ่ายเดินหนีไปก่อน ตามหัวใจคนรีบก้าวเท้าเร็วขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหนีอะไร เธอกลัวเอกจะเข้าใจผิดว่าเธอตั้งใจมาสอดส่องชีวิตเขา หรือกลัวว่าภาพที่เห็นเมื่อครู่จะทำให้เธอเจ็บปวดมากกว่าที่คิด แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรเธอแค่อยากหนีไปให้ไกลที่สุด เอกไล่ตามควัน ควันเดว เสียงของเอกดังขึ้นด้านหลัง ควันกัดริมฝีปากแน่น เธอไม่คิดว่าเขาจะวิ่งตามเธอมาแบบนี้ เอกรีบวิ่งแซงเธอไปขวางหน้า ก่อนที่เธอจะหนีไปไกลๆกว่านี้ ควันเดี๋ยว ฟังก่อน ควันชะงัก หายใจหอบที่ หัวใจเต้นแรงจนเธอไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการวิ่ง หรือเพราะอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น เธอเห็นฉันใช่ไหม เอกถามเสียงจริงจังดวงตาของเขามองเธอเหมือนต้องการคำตอบ ขวัญหลบสายตาพยายามหันหน้าไปทางอื่น ฉันแค่ผ่านมาเท่านั้นเอง โกหก เอกพูดตรงๆ ถ้าเธอแค่ผ่านมาทำไมต้องรีบหนี ขวัญเงียบ เธอไม่รู้จะตอบยังไง เธอคิดว่าฉันกับผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกัน เอกถามต่อ ขวัญยืนนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรทั้งนั้น เอกถอนหายใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนขวัญต้องเงยหน้ามอง ถ้าไม่มีสิทธิ์คิดแล้วทำไมต้องวิ่งหนี ขวัญอึ้งไป เธอไม่เคยเห็นเอกจริงจังกับเธอแบบนี้มาก่อน ความจริงที่เอกอยากบอก เอกมองเข้าไปดวงตาของขวัญก่อนจะพูดช้า เธอเข้าผิด ผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวฉันเอง ขวัญปากกว้างอะไรนะ พี่สาวฉันย้ายมาอยู่เชียงใหม่ได้สักพักแล้ว วันนี้เราแค่นัดเจอกัน เอกอธิบาย ขวัญรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจุกอยู่ในอก เธอคิดไปเองทั้งหมด เธอนี่ ทั้งที่ยังไม่ได้ถามอะไรเลย ขวัญหลบสายตารู้สึกทั้งอายและสับสน แล้วนายรีบวิ่งตามฉันมาทำไม ขวัญถามเสียงแผ่วเอกยิ้มมุมปากก่อนจะพูดเช้า ก็เพราะฉันไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด แล้วก็ฉันไม่อยากให้เธอหนีไปจากฉันอีกแล้ว ขวัญเงยหน้ามองเอกดวงตาของเขาจริงจังและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่มันอาจเป็นเพราะความหวังที่เธอคิดว่าสูญเสียไปแล้ว มาอยู่ในหัวใจ ขวัญยืนมองเอกอยู่นาน ดวงตาของเขาสะท้อนถึงความจริงใจที่เธอคอยหามาตลอด เธอเคยคิดว่าเอกเปลี่ยนไปแล้ว และเธอควรปล่อยเขาไป แต่ในวินาทีนี้ เธอรู้แล้วว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเธอคืออะไร ขวัญ เอกเรียกชื่อเธอเบา ฉันรู้ว่าฉันเคยทำผิดพลาด แต่ตอนนี้ฉันไม่ใช่คนเดิมแล้ว ขวัญเมมปากแน่นก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันแค่กลัว กลัวอะไร กลัวว่าถ้าฉันเชื่อนายอีกครั้ง แล้วสุดท้ายนายจะทิ้งฉันไปเหมือนเดิม เอกส่ายหน้าดวงตาของเขามั่นคง ขวัญฉันกลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่เพื่อทำให้เธอเจ็บปวดอีก เขาก้าวเข้ามาใกล้จับมือเธอไว้แน่น ฉันอาจจะใช้เวลาเรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองนานไปหน่อย แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าคนที่ฉันต้องการอยู่ด้วยจริง คือเธอ ขวัญมองเข้าไปดวงตาของเอก น้ำตาของเธอเริ่มเอกคลอ แล้วนายแน่ใจได้ยังไงว่าฉันยังรู้สึกเหมือนเดิม เอกยิ้มบางๆก่อนจะพูดเบา ถ้าเธอรู้สึกอะไรกับฉันแล้ว เธอคงไม่หนีไปแบบนั้น ขวัญซึก หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอไม่สามารถโกหกความรู้สึกของตัวเองได้อีกแล้ว บทสรุปของหัวใจ ลมเย็นบนดอยสุเทพผ่านร่างของทั้งสองคน แต่ความเงียบของพวกเขากลับเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย สุดท้ายขวัญก็พยักหน้าเบา ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกัน เพียงเท่านั้น รอยยิ้มของเอกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ก่อนที่เขาจะดึงขวัญเข้ามาในอ้อมกอด คราวนี้ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว ขวัญซบอยู่ในอ้อมแขนของเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เธอคอยหา และในที่สุด พวกเขาก็ได้กลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง จบบริบูรณ์